ขอเชิญชวนชาวเชียงราย ร่วมเป็นเจ้าภาพและเป็นเจ้าบ้านที่ดี ในการต้อนรับศิลปินและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่จะเดินทางมาร่วมงาน Thailand Biennale Chiang Rai 2023 ระหว่างวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ถึง 30 เมษายน 2567 ณ จังหวัดเชียงราย เปิดโลก The Open World ผ่านนิทรรศการศิลปะของศิลปินระดับโลก ที่จะจัดแสดงในสถานที่ต่างๆ ทั่วเมืองเชียงราย รวมถึงพิพิธภัณฑ์อีกกว่า 10 แห่ง เปิดบ้านพาวิลเลียน หรือศาลาแสดงผลงานนิทรรศการของกลุ่มศิลปินและองค์กรต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ พบกับกิจกรรมพิเศษ เช่น เทศกาลดนตรีชาติพันธุ์ งานฉายภาพยนตร์ ศิลปะการแสดง ดนตรี และอื่นๆ อีกมากมาย ร่วมภาคภูมิใจไปกับการเป็นเจ้าภาพ Thailand Biennale Chiang Rai 2023